สวัสดีค่ะ วันนี้ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ จะพามาชมตัวตู้ ISOWALL ขนาด 3x6 เมตรนะคะ ที่ด้านหน้านะคะ ฝั่ง 6 เมตรทำเป็นกระจกตลอดแนวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็คือทำเป็นตัวตู้นะคะ ISOWALL นะคะ3x6 สูง2เมตร50นะคะ ยกฐานสูงขึ้นมา 10 เซนค่ะ ในส่วนของตู้นี้นะคะ ฝั่ง 6 เมตรนะคะ เราจะติดเป็นตัวกระจกบาน fix นะคะ แล้วก็มีติดตัวประตูบานเลื่อนคู่ที่เป็นบานสลับนะคะ ไซส์2เมตรคูณเมตร60ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำขอบนะคะเป็นสีขาวเช่นเดียวกับตัวผนังตู้นะคะ ที่เป็นผนังไอโซวอลเป็นสีขาวพ่นอบจากโรงงานค่ะ ด้านหน้านะคะก็คือจะเป็นกระจกที่มองจากด้านนอกนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ก็คือจะมีความเป็นฟิล์มสีทึบนิดนึงนะคะ จะมองจากด้านในออกมาด้านนอกก็คือเห็นความสว่างชัดเจนค่ะ ตัวประตูนะคะตัวนี้นะคะเป็นไซส์เมตร60คูณ2เมตร สามารถเลื่อนได้ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ รวมไปถึงบานนี้เนี่ยมีมุงลวดให้ภายในตัวด้วยนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ตัวพื้นนะคะทำเป็นกระเบื้องยางลายไม้สีโอ๊กนะคะ สวยงามคลาสสิกนะคะ ตามแบบฉบับเลยค่ะ มีแอร์1ตัวนะคะ ขนาด 12,000 BTU นะคะ ยี่ห้อ TCL นะคะ ประหยัดไฟเบอร์ 5 รับประกัน 5 ปีค่ะ ในส่วนของพัดลมดูดอากาศขนาด 8 นิ้วนะคะ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ มีฟลูออเรสเซนต์2ดวงค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในนะคะอยู่ที่ 18 ตารางเมตรค่ะ อุปกรณ์ครบครันนะคะ สามารถเสียบปลั๊กเข้าใช้งานได้เลยนะคะ ตัวกระจกนะคะจะมองจากด้านในเนี่ยเห็นข้างนอกนะคะ ค่อนข้างสว่างใสแบบนี้เลยนะคะ รับรองนะคะว่าฟิล์มตรงกระจกเนี่ยสามารถกันแดดกันร้อนได้เลย ใครสนใจตู้แบบนี้นะคะ โทรมาที่ 089-112-3773 หรือแอดไลน์มาที่ @thaicontainer ได้เลยค่ะ